สูญเสีย สูญเสีย สูญเสียผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินนี่นะครับ
คือพี่นึกถึงเทวดา ที่เราสัมผัสได้
เสียใจจน อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
อยากให้ใกล้ท่านมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ก็รอค่ะฝนตกก็รอค่ะ
พสกนิกรชาวไทยยังคงเฝ้ารอขอให้ได้ใกล้ชิด พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดค่ำคืนกระทั่งรุ่งเช้าของอีกวัน ไม่ว่าจะต้องรอนานสักเพียงไหน พวกเขาก็พร้อมที่จะรอ เมื่อประตูเปิดเหมือนเป็นเวลาที่เฝ้าคอย สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
ขนาดท่านป่วยมากขนาดนี้ เรามีความรู้สึกว่าเราสามัญชนธรรมดา ยังไม่เคยทำได้ แบบมากถึงที่ว่าท่านทำขนาดนี้เลยค่ะ
มันนึกถึงแล้ว มันสูญเสียในสิ่งที่เรา มันบรรยายไม่ถูกเลยจริงๆพูดไม่ออก พูดไม่ออกจริง
บรรยายไม่หมดนะคะคือท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆค่ะคือเกิดมาเราก็เจอคือ ค่ะมัน คือเราก็รักอะค่ะ ใช่ค่ะคือรักโดยไม่มีใครบอกให้เรารักอะค่ะเราก็รักโดยความรู้สึกของเรา
รู้สึกว่า
แต่ว่าผูกพัน
หนูผูกพันแล้วก็ รักพระองค์ท่านมากค่ะ
แต่อีกหลายคนที่ยังรอคอยเวลาต้องเจออุปสรรคทั้งฝนฟ้าแต่นั่นกลับไม่ทำให้พวกเขาท้อถอดใจ
ก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะเห็นแถวแล้วก็ อาจจะยากหน่อยแต่ก็ยังตั้งใจจะมา ถ้าคือไม่ได้ลงก็ขอให้ได้มีส่วนหนึ่งก็พอ
ทุกคนยืนรอกันหมดกางร่มรอกันหมดเลยอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นฝนก็ตกหนัก
หนักมากเลยค่ะหนักจนแบบโอ้โหแบบ แต่คนก็สู้อะไม่ถอยเลยอะไม่มีใครหนีออกมาจากแถวเลยอะค่ะต่างคนต่างตั้งใจมุ่งมั่นเข้าไปในนั้นให้ได้อะค่ะ
ก็ทั้งรถทั้งคนแล้วก็รวมถึงฝนตกด้วยค่ะ
แต่เป็นอุปสรรคกับเราไหมคะ
ไม่อะค่ะ อยากมา ยังไงก็จะต้องมาตกวันนี้ก็จะอยู่
มีแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็สำคัญมากใช่ไหม ครับทุกคนแหละ ทุกคนตั้งใจหมดอ่ะฝนตกตั้งแต่ตอนเช้าทุกคนก็ไม่มีใครกลับบ้านอ่ะ
ในวันที่หลายคนยังไม่ได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ แต่ทุกคนยังยืนยัน พวกเขาพร้อมที่จะกลับมาอีกครั้ง และแม้จะไม่มีโอกาสได้เข้ากราบสักการะ แต่พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะยังคงอยู่ในใจไทยทุกคน
พระราชกรณีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเนี่ยแหละครับที่ทำให้ผมผ่านช่วงเลวร้ายในชีวิตมาได้ ในหลวงเนี่ยเป็นยิ่งกว่าพ่อของผมอีกครับเพราะว่า คือถ้าไม่มีในหลวงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าในชีวิตนี้จนถึงวันนี้ผมจะสามารถผ่านมาได้หรือเปล่า
อยู่โดยการคิดถึงผู้อื่นเป็นอันดับแรก ผมคิดว่าจะนำความคิดของพระองค์ท่านในเรื่องนี้ในการที่เหมือนที่ท่านมองเห็นประชาชนท่านคิดถึงประชาชนเป็นประการแรกเนี่ยก่อนที่จะคิดถึงตัวพระองค์ท่านเองเนี่ยมาไว้ใช้สำหรับตัวผมเอง
ทุกๆสิ่งที่พระองค์ท่านทำมาพระองค์ท่านทำมาแล้วก็ เราก็จะน้อมนำไปปฏิบัติไม่ว่าจะในเรื่องของ ใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของที่เราจะไปใช้เพื่อบอกกล่าวบอกต่อกับลูกหลานของพวกเรา ครับว่าเรามีพ่อหลวงที่ทำเพื่อปวงชนชาวไทยสิ่งใดที่ ทำแล้ว มันเกิดผลทั้งภายทั้งตอนนี้ แล้วก็ภายภาคหน้า เราก็จะน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ท่านเคยได้สั่งเคยได้สอนไว้เคยได้ตรัสหรือว่าดำรัสไว้ครับ